จากเหตุการณ์ที่คุณเจออาจทำให้คุณมีอาการช็อกจากการกระทบกระเทือนทางจิตใจอย่างรุนแรง หรือที่เรียกว่าภาวะ PTSD
หลังจากตรวจสอบข้อมูลคดีและเอกสารนะครับ เอกสารที่เกี่ยวข้องกับหลักประกันนะครับ จะเป็นเอกสารที่มาจากกองทุนยุติธรรมนะครับ ที่จะใช้สำหรับการประกันตัวนะครับผมรวบกับบัตรประชาชนเนาะในตอนนี้นะครับท่านผู้พิพากษานะครับ ได้พิจารณาคำสั่งให้ประกันตัวได้แล้วนะครับ ยินดีด้วยนะครับ
พบห้ามไปยังที่เกิดเหตุนะ เดี๋ยวเราเจอกันอีกทีวันนัดรายงานตัวของศาลครั้งหน้า ถ้าเกิดว่ามีอะไรที่ทำให้พบสะกิดใจพบก็รีบบอกพี่นะ แล้วก็อย่าเพิ่งเครียดไปล่ะ โอเคปะ ฮัลโหลครับ ทนายทิติครับ ครับ อ๋อ ครับผม
ขอเช็คตำแหน่งเบอร์ 026587741 ได้ไหมครับ
จากข้อมูลบอกว่าตั้งอยู่บริเวณถนนราชดำเนินกลางแถบบางลำพูค่ะ ขออภัยนะคะที่สามารถระบุได้เพียงเท่านี้
อ๋อ ไม่เป็นไรครับ เท่านี้ก็พอแล้ว ขอบคุณมากครับ
ฮัลโหลพบ นี่เบอร์พี่นะ พี่ทนายทิติเอง มาคุยรายละเอียดเรื่องคดีที่สำนักงานพี่หน่อยได้ไหม ขอถามเกี่ยวกับคดีหน่อย พี่จะเตือนพบเรื่องรายงานตัวตามหมายเรียกของศาลอาทิตย์หน้า นี่พอไว้ใจนะ ถึงให้ออกไปไหนมาไหนได้ตามใจ แล้วแกก็ยังจะเข้าไปใกล้สถานที่เกิดเหตุอีก ถ้าคนอื่นรู้อ่ะ พี่แย่แน่ๆนะ อ่ะ ไหนวันนั้นเกิดอะไรขึ้น เล่าให้พี่ฟังหน่อย
ผมมีเรื่องจะบอก
ผมคือฆาตกรอ่ะ ขอบคุณที่ประกันตัวผม ผมจะหายไปให้ไกลที่สุดก่อนที่ศาลจะเรียกตัวอาทิตย์หน้า
ต่อให้แกเป็นฆาตกรจริงอ่ะ แกก็ห้ามหนีไปแบบนั้น
คุกมีไว้ขังคนจน ยอมเถอะ ถ้าผมหนีไปผมก็ไม่ต้องเข้าคุก
แต่ความทรงจำของแกมันจะนำไปสู่หลักฐานที่จะนำตัวคนผิดเข้าคุก อย่าทำให้ขบวนการยุติธรรมเสื่อมเลย
คนร้ายเหรอ ผมนี่ไงคนร้าย เอาเลยจับผมไปเลย จับผมไปเลย ยังไงมันก็ไม่มีทางดีไปกว่านี้หรอก ไม่นอนในคุกผมก็เล่ร่อน ชีวิตผมมันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว
ใจเย็นลงก่อน เพราะว่าพี่เชื่อใจเรา พี่ถึงได้ทำเรื่องประกันตัวเราออกมา ทั้งที่มันขอยาก ถ้าเกิดว่าแกไม่เห็นแก่ชีวิตแก แกก็เห็นแก่งานพี่เถอะ คนเขาจะคิดยังไงกับทนายที่ประกันตัวลูกความออกมา และทำให้นักโทษหนีคดีไป
ผมรู้ว่ามันยาก
ถ้าไม่มีอะไรจะเสียแล้วก็ช่วยกันหน่อยเถอะเรายังมีเวลาเรายังทำได้ ไปพักผ่อนก่อนนะ
ฮัลโหลครับ ช่วยผมด้วย
ใครคะ
ผมพบ
พบ โทรผิดหรือเปล่าคะ ฉันจะวางแล้วนะ
มึงโกหก มึงให้กูล่อผู้หญิงมาแล้วมึงก็ มึงทำ กูจะไปแจ้งความจับมึง
อะไรนะคะ
มีใช่ไหม
เป็นบีแล้วมันทำไมเหรอ
มึงขู่ว่าจะให้กูโดนเหมือนผู้หญิงคนนั้น มึงไม่น่าเชื่อมึงเลย กูจะไปแจ้งความจับมึงกูจะเอามึงเข้าคุก จะเอามึงเข้าคุก
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวฉันให้เงินเหมือนที่เราตกลงกันไว้
กูจะเอามึงเข้าคุก
ฮัลโหลพบพี่เพิ่งได้ข้อมูลมาเพิ่ม
ศาลพิจารณาพยานโจทก์และจำเลยแล้ว คดีฆาตกรรมยังมีเหตุสงสัยตามสมควรว่าจำเลยมิได้กระทำความผิดตามฟ้องโจทก์ จึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย พิพากษายกฟ้อง